สวัสดีครับกับสวัสดีแฟน FC ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับ กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ด-หลังชั่งน้ำหนัก ศึกมวยไทยพลังใหม่วันพุธที่ 24 กันยายน 2568 ถ่ายทอดสดทางช่อง True4U 24 18 นาฬิกาเป็นต้นไปณเวทีมวยราชดำเนินครับ ทั้งหมด 8 คู่ในรายการนะครับ วันนี้ผมจะมาให้ทัศนวิจารณ์ 4 คู่ ช่วงถ่ายทอดสดทางช่อง True4U อีกเช่นเคยนะครับ พอได้นำข้อมูลไปประกอบการตัดสินใจของท่าน วันนี้ก็มาสายหน่อยนะครับ เพราะว่าตื่นสายนะครับ วันนี้ก็ประมาณสักเที่ยงจะบ่ายโมงแล้วนะครับ ก็ไปอัปเดตคู่มวยกันก่อน ยอดเพชรโทบูมเด็กเซียนพบกับภาค 9 กาแฟวัวชนคนสู้ คู่นี้มีการต่อน้ำหนักกัน 2 ปอนด์นะครับ101 กับ 103 นะครับ ฝ่ายแดงต่อให้1 2 ปอนด์ คู่ที่2เนี่ยเป็นโล่เงินกวนเมืองยิมพบกับกำปั้นทองสวนอาหารปีกไม้ คู่นี้เสมอกันมาล่าสุดเป็นการแก้มือล้างตากัน 133 ปอนด์ครับ ส่วนคู่รองครับขุนพลเอิร์ธสอสมหมายพบกับเจ้าเคนวินมาติเนสครับคู่นี้ 123 ปอนด์ส่วนคู่เอกครับ CBO ต่อแย้มสวนพบกับแป๊บซี่สอจารุวันเวทพิกัด 128 ปอนด์ฝากกันกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวย จะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปกันด้วย ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดกันด้วยนะครับ รวมลึกข้อมูลมวยเรทราคาเนื้อตัวน้ำหนักครบวงจรนะครับ ฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไปว่ากันที่คู่แรกประจำรายการครับศึกมวยไทยพลังใหม่วันพุธที่ 24 กันยายน 2568 คู่แรกเป็นยอดเพชรโทบูมเด็กเซียนพบกับภาค 9 กาแฟวัวชนคนสู้ 101 กับ 103 ครับยอดเพชรโทต่อ 2 ปอนด์นะครับยอดเพชรโท 15 ปีนะครับ 155 เซนติเมตรจากจังหวัดหนองบัวลำพูซ้อมอยู่ที่ยูฟ่าบูมเด็กเซียนค่ายบูมเด็กเซียนที่เขตนนทบุรีนะครับเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือครับตัวนี้ก็เป็นยอดไอแอดมวยเด็กครับก็โตขึ้นมาเรื่อยๆ ก็ถือว่ามาเจอพวกมวยที่ผู้ใหญ่มวยที่เป็นเด็กโตขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ วันนี้ก็เจอมวยที่เขาเรียกว่าอายุอาจจะเป็นรอง แต่ว่ากระดูกการผ่านมวยเนี่ยชื่อมวยเนี่ยยอดเพชรโทถือว่าได้เปรียบดีกว่าเห็นเลยนะ ยอดเพชรโทเนี่ย3ไฟต์หลังที่เขาต่อยไว้นะครับมีแพ้คะแนนเจ้าแสนเพชรสอราชภูมิที่กองทัพอากาศดอนเมือง แพ้เพชรเมืองสิงห์ใต้เพชรบุรีที่ตะวันนา ล่าสุดชนะเพชรชัยนาทเพชรสีทองยิมครับที่เวทีมวยรังสิตเมื่อวันที่ 13 สิงหาคมครับ คู่ชกเป็นภาค 9 กาแฟวัวชนกลสู้ หรือว่าเจ้าลูกเซียนเหลี่ยมธนวัฒน์ครับหรือว่าเกียรติเขาน้อยตัวเดียวในกันตามชื่อมาเข้าเวรแทนนะครับ วันนี้เลยได้น้ำหนัก 2 ปอนด์นะครับ เดิมทีเนี่ยเจ้ายอดเพชรโทจะต่อยกับเจ้าเพชรเดือดสอสุวรรณรันนะครับ มวยตัวนี้ก็ภาค 9 ตัวนี้ก็มวยจากสตูลนะครับซ้อมเกียรติเขาน้อยที่สตูลนู่นแหละครับ19 ปี 165 เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือนอกได้ในดี แต่ว่าส่วนมากเราจะเห็นออกทรงสไตล์เข่าซะเป็นส่วนใหญ่นะตัวเนี้ยก็มาต่อยไว้ที่ตะวันนาไว้ไฟ2ไฟนะครับ ปกติก็ต่อยอยู่ที่แถวใต้จะเป็นส่วนใหญ่ 3 ไฟต์หลังสุดมีชนะเพชรน้ำหนึ่งทีเด็ดหมู่ 9 ที่ตะวันนา แพ้คมมณีสวนจากคาเฟ่ที่กระบี่ แพ้เจ้าเสือใหญ่ชอชนะการโยธาที่ตะวันนา 11 สิงหาคมที่ผ่านมา น้ำหนักสอบเมื่อเช้าครับฝ่ายแดงครับ 101 ปอนด์ครับฝ่ายแดงปกติจะต่อยแค่100 ปอนด์นะครับต่อยกับเจ้า เพชรเดือด แต่ว่าคู่ชกเนี่ยมาแทนมีการต่อน้ำหนักกัน 2 ปอนด์ เพชรเดือดขอไปครับ เจ้ายอดเพชรโทเมื่อเช้าเนี่ยน้ำหนักสอบน้องเข้ามา 101.9 นะครับลดไป 0.9 ส่วนเจ้าภาค 9 เนี่ยภาค 9 เนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยมา 105.3 ต่อยพิกัด 103 ครับมา 105.3 ลดไป 2 ปอนด์กับอีกจุด3ลดเยอะมากนะครับ เจ้าภาค 9 คู่นี้เนี่ย ปกติเนี่ยภาค 9 ตัวนี้เป็นมวยที่ผมดูไฟต์ 2ไฟต์นี่ต่อยดีมากนะล่าสุดต่อยกับเจ้าเสือใหญ่เนี่ยวันนั้นก็ต่อยดีมากความเป็นมวยฝีมือดูเอาอยู่หมดแล้วนะแต่ว่ามาพลาดพลิกแพ้ช่วงท้ายๆนะครับวันนี้มาเจอยอดเพชรโทบุมเด็กเซียนยอดเพชรโทตัวนี้ก็ระดับยอด IS ของมวยเด็กเลยก็ว่าได้แต่ว่ายอดเพชรโทวันนี้จะเสียเปรียบเรื่องเวทน้ำหนักนะครับเสียเปรียบเรื่องเวทน้ำหนักนิดนึงเพราะว่าต่อกัน2ปอนด์เลยแล้วก็เจ้าภาค 9 เมื่อเช้าเนี่ยมาลดน้ำหนัก 2.3 ปอนด์ถ้าฟื้นเนี่ยได้เปรียบความใหญ่เลยแหละแต่ก็ต้องดูว่าวันนี้จะฟื้นหรือเปล่าแต่ถ้าตามมุมมองดูจากสภาพร่างกายดูจากเนื้อตัวเมื่อเช้าเนี่ยผมมองว่าการทำตัวการฟิตซ้อมเนี่ยเป็นรองเจ้ายอดเพชรโทเยอะมากแล้วก็น้ำหนักเนี่ยดูเป็นเขาเรียกว่ามาเกินเยอะจนเกินไปอ่ะการเป็นตัวการฟิตซ้อมถือว่าเป็นรองแล้วก็ลดเยอะผมดูไม่น่าฟื้นนะคู่นี้กระแสเลทไหลต่อยอดเพชรโทเนี่ยค่อนข้างแรงนะเช้าๆเนี่ยเป็นต่อประมาณสัก 3253 ตอนนี้ไป 7421 แล้วนะครับยอดเพชรโทคู่นี้ก็ไปยอดเพชรโทครับถือว่าตามเข้าไปได้เปรียบเรื่องสภาพร่างกายครับวันนี้2ปอนด์ไม่น่าจะมีผลนะครับ คู่ที่2ครับคู่นี้คาใจกันมาล่าสุดครับโล่เงินกวยในเมืองยิมพบกับเจ้ากำปั้นทองสวนอาหารปีกไม้133ปอนด์ครับโล่เงินครับขออภัยโล่เงินกวยในเมืองยิมนะครับตัวนี้ก็17 ปีนะครับสูง170จากหนองบัวลำพูซ้อมอยู่ที่กวยในเมืองยิมที่หนองบัวครับตัวนี้ก็พื้นเพเป็นมวยขวาประเภทจังหวะฝีมือตั้งรับจับทางได้มีนอกมีในวงในล็อกลัดมาตีเหนียวครับความเป็นมวยเชิงชก IQ นี่ถือว่าจัดจ้านเลยชนะภูผา BS มวยไทยที่ราชดำเนินชนะยก3ยิ้มสยามสวนอาหารปีกไม้ที่ราชดำเนินเสมอกำปั้นทองสวนอาหารปีกไม้คู่ชกในวันนี้ครับเมื่อวันที่20 สิงหาคมที่ผ่านมา คู่ชกครับเจ้ากำปั้นทองสวนอาหารปีกไม้ครับวัย16 ปี170 เซนติเมตรจากสระแก้วซ้อมอยู่ที่สระบุรีนะครับตัวนี้ก็เป็นมวยประเภทมวยหมัดครับต้นๆเนี่ยอันตรายเลยหมัดหนักศอกคมลุ้นได้นะครับ3ไฟหลังสุดก็มี ชนะเสือสยามแก้วสำลิดครับที่เวทีมวยราชดำเนินครับชนะยก3เสือสยามแก้วสำลิดที่ราชดำเนินล่าสุดเสมอโล่เงินกวยในเมืองยิมที่ราชดำเนิน20 สิงหาคมที่ผ่านมาล่าสุดต่อยกัน133 ปอนด์ถือว่าเวทเก่าเลยนะครับ ไปดูน้ำหนักสอบช่วงเช้าฝ่ายแดงเมื่อเช้า 133.6 ลดไป 0.6 ลดไปลดมาเหลือ 132.9 ขาด 0.1 ครับกำปั้นทองเมื่อเช้าเนี่ยมา 134.1 ครับเกินปอนด์กับไปจุดหนึ่งก็ลดได้ไม่มีปัญหานะครับ ไปดูตลาดหลักทรัพย์ของคู่นี้ครับล่าสุดเลทเปิดอยู่ที่เจ้าโล่เงินนะครับเป็นต่อในราคาเสมอ คู่นี้ถ้าดูในมุมมองในรูปแบบ 5 ยกไฟล่าสุดเนี่ย หมด 5 ยกวันนั้นเนี่ยกำปั้นทองเนี่ยเป็นต่อนะ3ถึง 4-1 แต่ว่ากรรมการชูเสมอให้ถามว่าทำไมถึงชูเสมอวันนั้นเนี่ยผมอยู่เจ้ากำปั้นทองนะผมมองว่ากำปั้นทองน่าชนะนะแต่ว่าเกมโดยรวมวันนั้นเนี่ยถ้าไม่มีลูกจังหวะได้แตกเนี่ยผมมองว่าวันนั้นเนี่ยมวยแพ้เจ้าโล่เงินอยู่เยอะพอสมควรเพราะว่าโล่เงินเนี่ยเป็นต่อมาตลอดเป็นต่อถึง11 10มีถึง11แน่นอนอ่ะไหลต่อเป็นต่อมาตลอดเพราะว่าความเป็นมวยฝีมือเนี่ยเป็นรองเจ้าโล่เงินเห็นวงในวันนั้นก็เป็นรองแต่ว่าจังหวะต่อยหมัดฟันศอกเนี่ยถือว่าโล่เงินวันนั้นก็โดนแล้วมีอาการเหมือนกันเพราะว่ากำปั้นทองตัวนี้ได้เปรียบลูกหนักลูกแรงแล้วก็หมัดศอกอันตรายถ้าจำไม่ผิดน่าจะมาได้แตกช่วงประมาณสักยก5นะเจ้ากำปั้นทองวันนั้นราคาก็เลยไหลข้ามนะครับคู่นี้ถ้าให้ผมเลือกผมมองว่าโล่เงินเนี่ยเข้าก่อนเห็นตัวก่อนนะเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยถ้าไม่มีแตกมีโอกาสม้วนเดียวจบเลยนะเพราะว่าราคาเนี่ยบรรยากาศไหลเล่นไหลต่อไปปลายอาจจะโดนหมัดโดนศอกมีเมามีซึมนิดนึงแต่ว่า ถ้าอยู่ได้ถ้าไม่มีแตกไฟล่าสุดเนี่ยหมด5ยกเนี่ยยังไงราคาก็ต้องอยู่โล่เงินวันนั้นเนี่ยจุดเปลี่ยนก็คือจังหวะแตกช่วงยก5ก็คู่นี้ชอบที่เจ้าโล่เงินกลัวในเมืองยิมครับผมมองว่าเล่นแล้วสบายใจกว่าเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยเข้ากำปั้นทองเนี่ยรอจ่ายแล้วครับแต่ว่ามาได้ช่วงประมาณสักยก5วันนั้นก็ ถามว่าน่าชนะไหมด้วยอาการมวยวันนั้นถามว่าชูได้ไหมชูได้ครับแต่ว่ากรรมการชูเสมอก็ชูได้ครับเพราะว่าต้นๆวันนั้นเป็นรองเจ้าโล่เงินอยู่เยอะ วันนี้ผมจึงชอบที่เจ้าโล่เงินกลัวในเมืองยิมครับผมมองว่าความเป็นมวยฝีมือดูดีกว่าต้นๆทางมวยดูไปก่อนลุ้นก่อนได้ครับผมมองว่าน่าจะทำราคาไปก่อนหลายหนึ่งแล้วก็ค่อยขยับขยายเอา ส่วนคู่ที่3ครับรองคู่เอกประจำรายการนะครับขุนพลเอิร์ธอขวัญเมืองพบกับเจ้าเคนวินวันของโอม WKO ครับคู่นี้123ปอนด์ขุนพลเอิร์ธอขวัญเมืองครับหรือว่าเพชรทองคำเฟียสปทุมจากโคราชซ้อมอยู่ที่หอยหวานโภชนาที่โคราชด้วยนะครับ21 ปีครับ172เซนติเมตรเป็นมวยขวาพื้นไปเป็นมวยเข่าประเภทเข่าในเหนียวหนึบเลยมีลูกขวางนะครับก็ต้นๆในความเป็นมวยฝีมือก็ถือว่าใช้ได้นะครับดูเป็นมวยกว่านะแล้วก็มาชนะคะแนนเพชรเรนูเกียรติธงยศที่ตะวันนาแพ้นอกยก4ตำนานไทยพีเคสัญชัยมวยไทยยิมที่ราชดำเนิน ชนะแอโร่ไรซิ่งมวยไทยที่เวทีมวยลุมพินีครับวันนั้นเนี่ยต่อยศึกของศึกเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินไทยและประชาธิปไตยนะครับเมื่อวันที่ 31 สิงหาคมที่ผ่านมาชั่งก่อน 1 วัน คู่ชกเป็นเคนวินวันของโอม MBK หรือว่าเคนวินมาตินเนสครับที่เด็ก 99 ตัวเดียวกันจากสเปนซ้อมภูเก็ต 31 ปี 167 เป็นมวยประเภทบู๊ครับแต่ว่าความเป็นมวยเนี่ยอาจจะน้อยไปหน่อยนะมีแต่ลูกแข็งแรงครับต้นๆในความเป็นมวยก็ถือว่าไม่เท่าไหร่แต่ว่าเรื่องหัวจิตหัวใจท่าทรหดเนี่ยถือว่าเกินร้อยครับตัวนี้ชนะยก 4 ครับเสือขาวสอนนมนที่เชียงรายชนะตำนานไทยพีเคสัญชัยมวยไทยยิมที่ตะวันนา ล่าสุดครับมีแพ้เพชรพัทยาสิงห์มวยไทยที่ราชดำเนินครับ 18 มิถุนายนที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ น้ำหนัก 123 ปอนด์ฝ่ายแดงมา 125.6 ลด 2.6 ครับ ฝ่ายน้ำเงินมา 122.4 ครับ ขาด 0.6 คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ เดี๋ยวไปดูตลาดหลักทรัพย์ เรทเปิดอยู่ที่เจ้าเคนวินเป็นต่อในราคา 54 เรทเช้าๆเนี่ย 19 นะครับ ตอนนี้ขยับไป 54 คู่นี้ฝีมือความเป็นมวยเชิงชกเนี่ย ขุนพลเอิร์ธดีกว่า ส่วนเข่าในลูกแข็งแรงคู่นี้พอๆกัน แต่ว่าขุนพลเอิร์ธจะได้ใหญ่ แต่ว่าของเดิมๆเนี่ยขุนพลเอิร์ธตัวนี้เป็นประเภทที่โดนไม่ได้ ต้นๆความเป็นมวยดีจริง แต่ว่าเป็นมวยที่โดนไม่ค่อยได้ โดนแล้วมีโอกาสหลับหล่นได้นะ เคนวินตัวนี้เป็นมวยที่อาวุธหนักแรง มีโอกาสหยิบสดกินเต็มได้ ความเป็นมวยอาจจะเป็นรองขอให้โดนอ่ะ วันนี้ผมมองว่าขุนพลเอิร์ธไม่น่าจะอยู่ได้นะ ซื้อไปที่ลูกแข็งแรงครับ มวยต่างชาติครับ วันนี้จะชนะทางด้านเจ้าขุนพลเอิร์ธอขวัญเมืองครับ ต่อยที่ราชดำเนิน มีแต่มวย มีแต่ต่างชาติ มีแต่ฝรั่งด้วย เสียงเชียร์น่าจะดังนะครับ วันนี้ก็ดูว่าบรรยากาศเจ้าเคนวินเนี่ยจะดีกว่า จะชนะทางด้านเจ้าขุนพลเอิร์ธอขวัญเมืองครับ ส่วนคู่เอกครับ CVO ตอย้ำสวนพบกับเป๊ปซี่สอจารุวรรณครับ 128 ปอนด์ CVO ตอย้ำสวนครับมวยฝรั่งเศส ซ้อมอยู่ที่ตอแย้มสวนครับวัย 16 ปี 174 เซนติเมตรครับพื้นเพก็เป็นมวยประเภท ฝีมือครบเครื่องครับ นอกได้ในดี หลักเหลี่ยมเชิงชกความเป็นมวย ฉลาดครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งฟอร์มสดเลยก็ว่าได้ครับ เจ้า CVO ตอแย้มสวน CVO ตัวนี้ก็ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะสะดุดแพ้ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะวันนั้นไปต่อยกลางวันนะครับ3ไฟหลังสุดที่ต่อยไว้ก็มีชนะเพชรเรนูเกียรติธงยศที่อ้อมน้อย แล้วก็มาแพ้เมืองชัยศิษย์กำนันเหน่งที่อ้อมน้อยครับชิงแชมป์118 ปอนด์ ล่าสุดมาชนะน็อกยกที่ 4 เจ้าแสนลักษ์ซุปเปอร์เล็กมวยไทยไว้ที่ราชดำเนิน 28 พฤษภาคมที่ผ่านมา ไฟล่าสุดน่าจะมาเข้าเวรแทนทั้งคู่นะครับ เพราะว่าต่อยเวทใหญ่ ส่วนคู่ชกครับเจ้าแป๊บซี่สอจารุวรรณหรือว่าชอเกตวีนาครับมวยตัวนี้ก็มวยบุรีรัมย์นะครับ ซ้อมอยู่ที่สอจารุวรรณที่ศรีสะเกษ22 ปีนะครับ174 เซนติเมตรเก่าเกมเลยตัวนี้เป็นมวยเข่านะเป็นมวยขวา เป็นมวยเข่าที่ต่อยหมัดดีครับเป็นมวยเข่าที่ต่อยหมัดได้ลุ้นตลอดเลยตัวนี้ แต่ว่าช่วงชกอาจจะเสียเปรียบนิดนึงนะเตะขาต่อยหมัดลุ้นได้เลย วงในก็เหนียวหนึบเลยตัวนี้เก๋าเกมครับกระดูกการผ่านมวยชื่อมวยเนี่ยดีกว่าแน่นอน แพ้กลางปีน้อยพีเคครับที่ราชดำเนินครับแพ้นกยก 5 เพชรบางแสนสอบุญเยี่ยมที่ราชดำเนิน ชนะเหล็กก้าบีเอสมวยไทยที่ราชดำเนินครับ 20 สิงหาคมที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ ไปดูตลาดหลักทรัพย์ครับเรทเปิดอยู่ที่เป๊ปซี่ครับเป็นต่อในราคาเสมอครับ คู่นี้ถามว่าเบียดไหมผมมองว่าเบียดนะ ผมมองว่าเบียดรูปร่างช่วงชกวันนี้เจ้า CVO ได้สูงได้ลอยกว่า สดมากนะ CVO ตัวนี้ ชนะติดต่อกันมา 1 2 3 4 5 6 6 ไฟต์เนี่ยแพ้แค่เมืองชัยแค่คนเดียวนะ ก่อนหน้านี้ก็ชนะมาตลอด ส่วนเจ้าแป๊บซี่สอ สอจารุวันเนี่ยเป๊ปซี่สอจารุวันก็ถือว่าเพิ่งจะมาชนะไฟล่าสุดไฟเดียวนะครับต่อยมา3ไฟ ชนะแค่ไฟเดียวครับก็ก่อนหน้าก็มีชนะพวก เพชรผาแด่นจิตเมืองนนท์9ล้านสิทธิ์กำนันเหน่งพวกเนี้ยก็กระดูกการผ่านมวยดีครับความเป็นมวยก็ถือว่าใช้ได้วงในก็เหนียวหนึบแต่ว่า วันนี้เสียเปรียบช่วงชกแล้วก็ลูกแข็งแรงจะเป็นรองนิดนึงน้ำหนักสอบช่วงเช้าครับ128ปอนด์ฝ่ายแดงเนี่ยมา128เท่าพิกัดส่วนเจ้าเป๊ปซี่เนี่ย129.4 ลดไปปอนด์4คู่นี้เวทน้ำหนักเนี่ยผมมองว่าจะเสียเปรียบเจ้าเป๊ปซี่นะเพราะว่า ก่อนหน้าใน CVO เนี่ยเขายังต่อยชิงแชมป์118อยู่เลยอ่ะที่อ้อมน้อยอ่ะล่าสุดมาต่อย129วันนั้นก็น่าจะมาแทนทั้งคู่กับเจ้าแสนลัก คู่นี้เนี่ยผมมองว่าเวทน้ำหนักเนี่ยเสียเปรียบ จากน้ำหนักปล่อยๆทั้งคู่เนี่ย CBO เนี่ย59นะครับเป๊ปซี่เนี่ย63ใหญ่กว่า4กิโลอ่ะโดนต่อโดนทีต่อทีวันนี้ผมมองว่าเป๊ปซี่เนี่ยน่าจะดีกว่านะคู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับส่วนตัวชอบไปที่เจ้าเป๊ปซี่นะครับวันนี้เป๊ปซี่สอจารุวันนะครับวันนี้จะชนะเจ้า CVO ต่อแย้มสวนนะครับซื้อไปที่เขาเรียกว่าเวทน้ำหนักและกันโดนต่อโดนทีต่อทีวันนี้ผมมองว่าดีกว่านะครับความสดสภาพร่างกายอาจจะเป็นรองนิดนึงแต่ว่าต้นๆเนี่ยมีหมัดนะเป๊ปซี่ตัวนี้อย่าลืมหมัดลุ้นได้เลยกดไม่ลงวงในก็ยังมีคือแพ้นอกยังมีในอ่ะผมมองว่าวันนี้เป๊ปซี่เนี่ยดูดีกว่าหนักแรงกว่านะครับจะชนะ CVO ต่อแย้มสวนเลทเสมอราคานี้วัดได้ชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สรุปว่ารักมวยชอบทั้ง4คู่ในรายการนะครับให้แฟนมวยแนะนำข้อมูลไปประกอบการเล่นหน้าตู้ประกอบการตัดสินใจของท่านแล้วก็3ดาวแล้วก็5ดาวครับ3ดาวประจำรายการวันนี้ส่วนตัวผมชอบที่เจ้าโล่เงินกลัวในเมืองยิมครับจะชนะกำปั้นทองสวนอาหารปีกไม้รอบที่แล้วเนี่ยเป็นต่อเขาเรียกว่า 5 1 6 1 8 1 10 1 อยู่ตลอดอ่ะคือเป็นต่อมาตลอดอ่ะราคาแบบมีราคาขยับขยายออกตัวแน่นอนแล้วก็มาแตกช่วงท้ายๆถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะยก5ผิดก็ต้องขออภัยพอโดนเขาเรียกว่าโดนศอกแตกแล้วก็ราคาพลิกไหลข้ามเลยไหลข้ามมาอยู่เจ้ากำปั้นทองกำปั้นทองก็มาได้เขาเรียกว่าไล่ยำช่วงยก5แต่ว่ากรรมการก็ไม่ให้ผ่านราคามาบรรยากาศมาก็น่าชนะแต่ว่าวันนั้นกรรมการไม่ให้ผ่าน แต่ก็วันนี้ผมมองว่าถ้าไม่มีแผลแตกดอกนั้นเนี่ยผมมองว่าโล่เงินดีกว่าออกเป็นมวยชอบ3ดาวประจำรายการครับ5ดาวน่าจะไปที่ยอดเพชรโทนะคู่แรกภาค9ผมมองว่าเมื่อเช้าลดเยอะไปน้องเขาเป็นมวยที่ปลายไม่ดีด้วยวันนี้บทเบียดเสียสีกันไปมากยกยอดเพชรโทดีกว่าราคาอาจจะแพงหน่อยแต่ผมมองว่าวันนี้ได้เปรียบครบวงจรนะจะชนะภาค9กาแฟวัวชนคนสู้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ4คู่ในรายการครับคู่แรกชอบยอดเพชรโทบูมเด็กเซียนคู่2ชอบโล่เงินกดในเมืองยิมคู่3ชอบเคนวินมาติเนสคู่4คู่เอกชอบเป๊ปซี่สอจารุวันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้จากลากันไปก่อนขอบพระคุณครับ